ทุกวันนี้นะครับเวลาเราเจอโครงสร้างขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นตึกสะพานทางยกระดับอาคารใหญ่ ๆ หรือโครงสร้างที่ยืดยาวไปมากๆ จนเราสงสัยว่าเฮ้ยโครงสร้างแบบนี้มันอยู่ได้ยังไง ลุงช่างเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วว่าโครงสร้างเหล่านี้ที่อยู่ได้เนี่ยเขาใช้ระบบที่เรียกว่าคอนกรีตอัดแรง แต่รู้ไหมครับว่าพระเอกตัวจริงที่ทำให้คอนกรีตอัดแรงเป็นไปได้ก็คือลวดเหล็กเส้นเล็ก ๆ นี่เอง เดี๋ยววันนี้ลุงช่างพาพวกเราไปทำความรู้จักกับลวดเหล็กตัวนี้กัน ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ลุงช่างทวนเรื่องคอนกรีตอัดแรงว่ามันทำงานยังไง เคยทำคลิปไปแล้วแต่เดี๋ยวทวนสั้นๆ ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ หลักการก็คือเขาจะสร้างแรงอัดจากการอัดแรงไว้ต้านแรงดึงที่จะเกิดขึ้นจากการรับน้ำหนักของโครงสร้างนะครับ เพราะคอนกรีตเขารับแรงอัดได้ดี แต่รับแรงดึงได้น้อยจนถือว่ารับไม่ได้ ดังนั้นนะครับการอัดแรงไว้ล่วงหน้า ให้ค่าใกล้เคียงกับแรงดึงที่จะเกิดขึ้น ก็จะทำให้ผลรวมของแรงเนี่ยหักล้างกัน จนไม่มีแรงดึง หรือมีน้อยโครงสร้างคอนกรีตก็จะไม่เสียหาย ทีนี้เราก็เห็นกันชัดๆแล้วนะครับว่านอกจากคอนกรีตต้องมีคุณสมบัติที่รับแรงอัดได้สูงกว่าปกติแล้ว วัสดุอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ และถือว่าเป็นพระเอกนะครับของคอนกรีตอัดแรงก็คือลวดเหล็กกล้าสำหรับคอนกรีตอัดแรงนี่เอง เมื่อเราดึงลวดให้เขายืดออกนะครับ แล้วปล่อยลวดเขาจะหดตัวกลับด้วยแรงเท่ากันกับที่เราดึง แต่ถ้าลวดนั้นถูกจับถูกยึดไว้ด้วยคอนกรีต มันหดตัวไม่ได้ครับ มันหดตัวกลับไม่ได้ มันก็จะถ่ายแรงที่มันพยายามจะหดตัวกลับเนี่ยให้กับคอนกรีต นี่ก็คือการทำงานของลวดอัดแรง ซึ่งลวดที่ลุงช่างพูดถึงนะครับ มันมีชื่อในทางเทคนิคว่า PCY นะครับ หรือชื่อเต็มๆว่า Steel Wire for Pre-Stressed Concrete ชื่อภาษาไทยก็คือลวดเหล็กกล้าสำหรับคอนกรีตอัดแรง ลวดเหล็กกล้าสำหรับคอนกรีตอัดแรงนี้นะครับ ผลิตขึ้นจากเหล็กลวดชนิดคาร์บอนสูง ดึงลดขนาดให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ โดยเหมาะสำหรับงานคอนกรีตอัดแรงต่างๆ ในเกือบทุกประเภท อาทิเช่นนำมาใช้ในการผลิตเสาเข็ม เสาไฟฟ้า แผ่นพื้นสำเร็จรูป ไม้หมอนคอนกรีตรางรถไฟเป็นต้น โดยลวดชนิดนี้จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ 4-9 มิลลิเมตร และในปัจจุบันนี้ลวดชนิดนี้จะมีมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือมอก 95-2540 โดยเกรดของเหล็กจะบอกถึงกำลังการรับแรงดึงของเหล็กนั้น เช่น เกรด 1770 ก็เท่ากับกำลังประมาณ 1,770 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร หรือเทียบง่ายๆ ก็เท่ากับประมาณ 18,049 KSC ที่เราคุ้นชินนี่เอง ปัจจุบันในไทยใช้ PCY ประเภทผ่อนคลายต่ำหรือ low relaxation อีกตัวหนึ่งที่เราต้องทำความรู้จักนะครับ ซึ่งมักจะได้ยินบ่อยๆ คือ PC Strand PC Strand ก็คือลวดเหล็กกล้าตีเกลียวสำหรับคอนกรีตอัดแรง หรือ Steel Wire Strand for Prestressed Concrete เป็นการนำลวดเหล็กคาร์บอนสูงที่ได้ลดขนาดแล้วมาตีเกลียวจนได้ลวดเหล็กกล้าตีเกลียว ซึ่งโดยปกติการตีเกลียว 7 เส้นรวมกัน ใช้สำหรับโครงสร้างขนาดใหญ่ เช่น สะพาน อาคารสูง หรือทางด่วน ซึ่งมอกที่ใช้กับ PC Strand คือ 420-2540 เราก็รู้จักพระเอกตัวจริงของงานคอนกรีตอัดแรงไปแล้วนะครับ วันนี้ลุงช่างจะพาพวกเราไปทำความรู้จักกับผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย บริษัทนี้ก็คือสยามลวดเหล็กอุตสาหกรรมจำกัดครับสำหรับบริษัทสยามลวดเหล็กอุตสาหกรรมจำกัด ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์โครงการก่อสร้างต่างๆสำคัญทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยการส่งมอบผลิตภัณฑ์ลวดเหล็กที่มีคุณภาพระดับมาตรฐานนะครับมีกำลังการผลิตมากกว่า 200,000 ตันต่อปี โดยมีการส่งออกไปมากกว่า 60 ประเทศทั่วโลก เพราะนั้นมั่นใจได้ในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ product หลักๆนะครับก็มี PCY นะครับที่เป็นพระเอกต้นน้ำเลยนะครับ PC Strand ที่ทำมาจาก PCY นะครับมี PE Unbond Strand นะครับมี Wire Mesh ที่เราคุ้นชินกันดี แล้วก็มี Cold Draw หรือลวดเส้นนั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับ SIW หรือสยามลวดเหล็กอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นบริษัทที่ได้รับมาตรฐานสากลมากมายทั่วโลกตามที่ลุงช่างขึ้นให้ดูนี่เลยครับ เดี๋ยวลุงช่างพาพวกเราไปดูดีกว่าว่าลวดเหล็กที่ผลิตโดย SIW เนี่ยครับเอาไปใช้โครงการอะไรบ้าง ตัวแรกนี่เลยสะพานพระราม 8 สถานีกลางบางซื่อ รถไฟความเร็วสูง มอเตอร์เวย์บางปะอินโคราช สนามบินสุวรรณภูมิ และสำหรับโครงการในต่างประเทศนะครับ เช่นโครงการแหล่งก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ที่สุดในโลกกอร์กอนโปรเจกต์หรือแม้กระทั่งระบบการคมนาคม Adelaide Superway ของประเทศออสเตรเลีย โครงการสะพานข้ามแม่น้ำเซล่านะครับใหญ่ที่สุดอันดับ 6 ของโลกที่ประเทศโปรตุเกส โครงการฟรีเวย์ในประเทศไต้หวัน ทีนี้เราก็พอจะทราบข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่าเบื้องหลังสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดูเหมือนจะเล็ก แต่จริงๆแล้วมีความสำคัญมาก ดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์มาตรฐานการผลิต รวมทั้งตัวบริษัทผู้ผลิตจึงมีความสำคัญมาก อย่างเช่นที่ SIW หรือสยามลวดเหล็กเขาเหนือกว่าบริษัทอื่นๆ ก็เพราะว่าเขาเนี่ยผลิตตัว Compact Strand ได้เป็นที่เดียวในประเทศไทย นอกจากนั้นยังมี Lab Fatigue หรือการทดสอบความล้าเพียงที่เดียวในประเทศไทย แล้วก็ยังมีมาตรฐานทั่วโลกรองรับ มีมาตรฐานในเรื่องของ carbon footprint ให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการดูแลลูกค้าแล้วก็ชุมชนอีกด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทที่ลุงช่างขึ้นไว้ตามนี้ได้เลยครับ